ส่วนหนึ่งของอโยธยาที่บางแพ สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรานำพาท่านมาเยือนแผ่นดินที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอโยธยาที่บางแพนะครับ คลิปนี้เรามาที่วัดหลวงนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ และแหล่งข้อมูลอื่นๆระบุว่าวัดหลวงเนี่ยตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2224 นะครับ และมีการขอพระราชทานวิสุงคามสีมาในช่วงปีพ.ศ. 2234 นะครับ นั่นก็อยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ อยู่ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ส่วนข้อมูลของสำนักศิลปากรที่1ราชบุรีนะครับ ระบุว่าวัดหลวงเป็นวัดเก่าแก่นะครับ เคยพบโบราณวัตถุที่มีอายุอยู่ในสมัยทวารวดีนะครับ ก็คือระฆังหินนะครับ แล้วก็มีการพบภาพพิมพ์แบบอู่ทองนะครับ ส่วนอุโบสถของวัดหลวงนะครับ คาดว่าเป็นอุโบสถแบบมหาอุดนะครับ ไม่มีช่องหน้าต่าง และมีประตูทางเข้าทางออกด้านหน้าด้านเดียวนะครับ จากข้อมูลของตำบลวังเย็นนะครับ รวมถึงการนมัสการสอบถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสและการพูดคุยกับชาวชุมชนนะครับ ก็พอทราบประวัติรายละเอียดเกี่ยวกับวัดหลวงที่คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเล่านะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีเจ้าเมืองที่มีภรรยา3คนนะครับ ได้สร้างวัดให้แก่ภรรยาทั้ง3คนนะครับ โดยภรรยาคนที่1หรือภรรยาหลวงนะครับ ก็ได้สร้างวัดชื่อว่าวัดหลวงครับ ก็คาดว่าเป็นวัดหลวงแห่งนี้นะครับ ที่ด้านหน้ามีสระน้ำมีดอกบัวหลวงด้วยนะครับ ส่วนภรรยาคนที่2ได้สร้างวัดชื่อว่าวัดกลางนะครับ ส่วนภรรยาคนที่3ได้สร้างวัดชื่อว่าวัดบางแพใต้นะครับ จากข้อมูลที่ผมศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ ก็มีการระบุว่าที่อุโบสถหลังนี้นะครับ เคยเป็นที่หลบภัยสงครามเมื่อสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ของชาวบ้านหรือชาวชุมชนทั่วไปด้วยนะครับ ที่ด้านข้างของอุโบสถทั้งสองด้านนะครับ ก็จะมีต้นอินจันที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เคยมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสตร์นะครับ ได้ระบุว่าจากการเดินทางสำรวจเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ได้พบต้นอินจันที่วัดหลวงเนี่ยนะครับ มีขนาดใหญ่และมีอายุมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ คาดว่าต้นอินจันทั้งคู่เนี่ยนะครับ ได้ปลูกเมื่อสมัยสร้างอุโบสถหลังนี้นะครับ ที่วัดหลวงยังมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกี่ยวกับทิดวัดหลวงนะครับ ซึ่งเป็นบุรุษที่เคยบวชที่วัดหลวงนะครับ และไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอื่นนะครับ ต่อมาได้ลาสิกขาบทและจบชีวิตลงนะครับ ด้วยจิตที่เป็นกุศลนะครับ อยากตอบแทนบุญคุณของวัดหลวงนะครับ ก็ได้มาประทับร่างของหญิงสาว แล้วก็ช่วยทนุบำรุงวัดสืบต่อมานะครับ อุโบสถของวัดหลวงเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ รูปทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตั้งหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ เดิมหลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องแบบกาบกล้วยนะครับ หลังจากการบูรณะเมื่อปีพ.ศ. 2466 ถึง 2468 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นกระเบื้องแบบขอแบบปัจจุบันนะครับ ที่หน้าบันของอุโบสถทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีประติมากรรมเป็นรูปครุฑยุดนาคนะครับ ตัวอุโบสถมีชายคาปีกนกโดยรอบนะครับ และมีเสาทรงสี่เหลี่ยมรองรับชายคาปีกนกโดยรอบนะครับ จากการบูรณะหลายครั้งที่ผ่านมาก็ได้มีการเจาะช่องหน้าต่างช่องประตูเพิ่มนะครับ ทำให้ลักษณะอุโบสถเปลี่ยนไปนะครับ รอบอุโบสถมีกำแพงแก้วสูงประมาณ 1.2 เมตรนะครับ เป็นกำแพงที่ก่ออิฐถือปูนนะครับ เดิมน่าจะสูงกว่านี้นะครับ แต่เนื่องจากมีการถมที่ถมดินนะครับทำให้กำแพงเตี้ยลงนะครับ และมีซุ้มประตูทางเข้าทางออกทั้งหมด 3 ทิศนะครับ ที่เสาของซุ้มประตูมีประติมากรรมเป็นรูปกลีบบัวนะครับ ภายในกำแพงแก้วรอบอุโบสถก็จะมีเจดีย์รายตั้งเรียงรายรอบอุโบสถนะครับ ที่ด้านหน้าก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆัง3องค์ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมฐานเดียวกันนะครับ ตั้งอยู่ตามแนวทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะครับ ลักษณะก็จะเป็นฐานล่างจะเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับ รองรับฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วก็รองรับมาลัยเถา3ชั้นนะครับ มีองค์ระฆังบัลลังก์แล้วก็ปล่องไฉนนะครับ รูปแบบจะคล้ายๆเจดีย์ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ด้านในยังมีกลุ่มเจดีย์ที่มีลักษณะรูปร่างต่างกันนะครับ อย่างเช่นเจดีย์ทรงดอกบัวนะครับ แล้วก็เจดีย์ทรงระฆัง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเจดีย์ทรงระฆังที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์ทรงระฆังแบบแปดเหลี่ยมด้วยนะครับ ภายในยังมีซุ้มใบเสมานะครับ ลักษณะเป็นใบเสมาคู่ เป็นใบเสมานั่งแท่นนะครับ ตัวใบเสมาทำมาจากหินทรายแดงนะครับ แล้วก็จะเห็นร่องรอยลวดลายของใบเสมานะครับ ที่ใบเสมาเอกที่อยู่ที่ด้านหน้าอุโบสถนะครับ ด้านล่างก็จะมีชื่อของผู้สร้างสลักไว้ด้วยนะครับ จากการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับใบเสมา ที่วัดหลวงนะครับ จะเห็นว่าลวดลายเนี่ยจะน้อยกว่าใบเสมาในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ คาดว่าเป็นใบเสมาในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางนะครับ ด้านหลังของอุโบสถก็จะมีเจดีย์ทรงระฆังนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ประธานนะครับ ตั้งอยู่กึ่งกลางของอุโบสถนะครับ ลักษณะของเจดีย์ทรงระฆังองค์นี้นะครับ จะมีฐานล่างเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เป็นลักษณะวงกลมนะครับ มีมาลัยเถา4ชั้นนะครับ และมีบัวปากระฆังรองรับองค์ระฆังนะครับ ส่วนยอดก็จะมีบัลลังก์เป็นรูปแบบทรงกลมนะครับ แล้วก็มีปล่องไฉนนะครับ จากรูปแบบการวางตำแหน่งของเจดีย์ประธานนะครับ ก็เป็นรูปแบบแผนผังของการสร้างอุโบสถแบบสมัยอยุธยานะครับ และด้านข้างของเจดีย์ประธานก็จะมีเจดีย์ราย ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆัง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเจดีย์ประธานค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ยังเล็กกว่าเจดีย์ ทรงระฆังที่อยู่ด้านหน้าอุโบสถด้วยนะครับ เมื่อพิจารณาจากรูปแบบของเจดีย์ ทรงต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีบางองค์ที่ระบุว่าเป็นศิลปะสมัยอยุธยานะครับ อยู่ในราวปีพ.ศ. 2031 นะครับ นั่นหมายถึงว่าอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้นเลยนะครับ ก็จะสอดคล้องกับเรื่องของใบเสมานะครับ ภายในอุโบสถของวัดหลวงนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นประธานในอุโบสถนะครับ ตามข้อมูลระบุว่าเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักมาจากหินทรายแดงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตพุทธศิลป์นะครับเห็นว่าพระพักตร์เนี่ยเป็นวงรีนะครับ และมีพระโขนงคล้ายๆปีกกานะครับ และมีพระหนุคล้ายๆของมนุษย์นะครับ และมีเม็ดพระศกค่อนข้างเล็กนะครับ มีพระเกศเป็นลักษณะคล้ายๆปีกล้วยนะครับ มีพระสังคติเฉียงนะครับ ปลายเป็นแบบเขี้ยวตะขาบนะครับ จากข้อมูลระบุว่าเป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ ส่วนศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายส่วนมากจะสร้างเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ บนฐานเดียวกันก็จะมีพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ อยู่ที่ด้านหน้า2องค์นะครับ อยู่ที่ด้านหลังอีก3องค์นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าอีก2องค์นะครับ ด้านข้างข้างละอีก3องค์นะครับ ส่วนที่ผนังสกัดด้านซ้ายด้านขวาของพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานนะครับ ก็มีการเขียนจิตรกรรมฝาผนังเป็นรูปเทพชุมนุมนั่งพนมมือผินพระพักตร์ไปทางพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานนะครับ ที่ผนังสกัดที่ด้านหน้าพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานนะครับ ก็เขียนเป็นรูปพระพุทธเจ้าตอนผจญมารหรือมารผจญนะครับ ตามคำบอกเล่าภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ผนังสกัดด้านหน้าตรงข้ามกับพระประธานนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าที่ยังคงเก็บรักษาไว้นะครับ ส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ผนังสกัดที่ด้านข้างของพระประธานนะครับ ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนที่ด้านหลังพระประธานนะครับ ที่ผนังสกัดก็จะเขียนเป็นรูปเกี่ยวกับไตรภูมิสันฐานนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ส่วนที่ด้านข้างของพระพุทธรูปพระประธานนะครับ ที่ติดกับผนังอุโบสถนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยข้างละ 6 องค์นะครับ ส่วนที่ด้านข้างขวาของพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางป่าเลไลยก์อีก1องค์นะครับ จากคำบอกเล่านะครับ ก็ระบุว่าพระพุทธรูป ที่อยู่แวดล้อมพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานเหล่านี้นะครับ เคยถูกโจรกรรมด้วยการตัดเศียรพระพุทธรูปไปนะครับ ต่อมาทางวัดได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปเหล่านี้ขึ้นมาใหม่นะครับ โดยยังคงรักษารูปแบบ ศิลปกรรมแบบเดิมไว้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตพุทธศิลป์ของพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูป ที่อยู่แวดล้อมพระพุทธรูปพระประธานเหล่านี้นะครับ ก็จะมีพระพักตร์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เข้าใจว่าอาจจะเป็นศิลปกรรมแบบพื้นบ้านนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดนะครับ เราก็พอสันนิษฐานได้นะครับ ว่าวัดหลวงเนี่ยสร้างมาไม่ต่ำกว่าสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ ส่วนภายในศาลาการประเรียนของวัดหลวงนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปสองพี่น้ององค์จำลองนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรนะครับ ตามคำบอกเล่าเป็นพระพุทธรูปที่ลอยมากับน้ำในคลองตาคตนะครับ ไม่สามารถนิมนต์ขึ้นที่ไหนได้นะครับ มานิมนต์ขึ้นได้ที่วัดหลวงนี่แหละครับ ส่วนพระพุทธรูปสองพี่น้ององค์จริงนะครับ ที่วัดหลวงปัจจุบันเหลืออยู่องค์เดียวนะครับ อีกองค์ได้ให้ทางวัดอื่นไปแล้วนะครับ ส่วนภายในศาลาการประเรียนของวัดหลวงนะครับ ทุกวันพระก็จะมีการทำวัดนะครับ จะมีประชาชนมาร่วมพิธีกันด้วยนะครับ ซึ่งวันที่ผมมาถ่ายทำนะครับ ตรงกับวันสิ้นปีนะครับ เป็นวันพระสิ้นปี ทางวัดได้มีการจัดเตรียมพื้นที่สำหรับสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ก็เลยมีการทำวัดที่นอกศาลาการประเรียนนะครับ วันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ร่วม ทำวัดไปพร้อมกับพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญที่วัดนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดหลวงของทางช่อง Usuper.channel เรานะครับ คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสและชาวชุมชนนะครับ รวมถึงแหล่งข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ในการทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
สเมนตัวสักกตวาโพธรัตนัง ตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชยนะโสตินะนาสันตุภะคะวะสัพเพทุกขาวุปสเมตุเต